หลังจากเฟดนะครับ ก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25 basis point เนี่ย เราก็เห็นแล้วนะว่า เขื่อนเนี่ยนะครับ เริ่มชำรุดแล้ว และเริ่มปริออก มีรอยร้าว มีรอยรั่ว น้ำเริ่มออกมาแล้ว ฉะนั้นวันนี้นะครับ เราก็ไปติดตามข้อมูลในตัวนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็มาถึงหัวข้อว่า เขื่อนเนี่ย เริ่มปริออก เริ่มแตกแล้ว เริ่มเห็นรอยร้าว หลังจากที่เฟดนะครับ มีเป้าหมายที่จะควบคุมเงินเฟ้อได้ 2% นะครับ ฉะนั้นพาเวลเขาก็กล่าวว่าเขาจะรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจให้ได้ นะครับ แล้วก็ด้านราคาแล้วก็รากฐานของเศรษฐกิจด้วย การเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจาก จะเหมาะสมให้อัตราเงินเฟ้อกลับมาที่ 2% นะครับ เขาก็กล่าวว่าการตอบสนองเนี่ย ของพวกนี้นะครับ ก็มีผลต่อคริปโตด้วยนะครับ โดยเฉพาะ จาก Bitcoin นะครับ ในช่วง ที่เฟดมีการประกาศนะครับ ก็มีการลากลงต่ำนะครับ ไปที่ประมาณ 22,000 ประมาณ 700 หรือ 400 เนี่ยประมาณนั้นนะครับ ก็ลากบนไส้เทียนแหละ ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ แต่พอเวลาขึ้นเนี่ย ก็ขึ้นมา เท่ากับ all time high เดิมเลยคือ 23,900 นะครับ แล้วดูเหมือนว่าจะไปต่อ และ Ethereum ก็ลดลงนะครับ ตอนนี้ก็กลับมานะครับ ที่ประมาณ 1,700 หรือ 1,600 ไปปลายๆนะครับ ตอนนี้เขาก็มีการ ดำเนินการนะครับ เพื่อจะรัดกุมแล้วก็รัดเข็มขัดนะครับ เฟดก็มีการขึ้นดอกเบี้ย 0.25 basis point นะครับ แล้วก็พยายามที่จะขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงเดือน พฤศจิกายน เดือนพฤษภาคมนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ค่า DXY อะไรก็ทิ่มหัวปักหัวต่ำเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงก่อนที่จะมีการประชุม FOMC ก็มีการขึ้นมาเล็กน้อยนะ ณ เดือน กุมภาพันธ์นะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นแล้วนะ BTC ก็มีการปรับตัวขึ้นประมาณ 22,800 900 นะครับ แล้วก็ Ethereum ก็อยู่ประมาณ 1,600 1,700 เนาะนะครับ ตรงนี้เราก็เห็นนะครับว่าคริปโตเนี่ยกำลังจะกลับมานะครับ ในส่วนที่คริปโตกำลังจะกลับมาเนี่ย อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของราคามันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เราจะเห็นนะว่าในช่วงของวันศุกร์เนี่ยจะเป็นการประกาศ Non Farm Payroll นะครับ นั่นก็คือวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ ดังนั้น คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นสายเก็งกำไรเขาก็จะคาดนะ ว่าวันที่เฟดจะประกาศเนี่ยจะเป็นวันตบราคาของ BTC และ ETH ผลปรากฏว่ามันไม่ใช่ นะครับมันเป็นแค่เรื่องของการ หยุดเพื่อให้คริปโตโตช้าที่สุด นะครับคือถ้าเกิด ไม่มีการขึ้นเลยคริปโตจะพุ่งไปแรงมากนะครับแล้วจะไปพิสูจน์อยู่ที่ประมาณ 30,000 40,000 50,000 ดอลเลย นะครับเขาก็เลยพยายามที่จะคุมคริปโตให้ราคาค่อยๆขึ้นไป เขารู้อยู่แล้วว่าคุมไม่ได้ เขื่อนมันใกล้แตกแล้วนะครับและเมื่อถึงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยแตกแน่ รวมถึงตอนนี้ อเมริกายังมีหนี้นะครับเพดานหนี้อยู่ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าจะมีการเปิดเพดานหนี้หรือเปล่า นะครับซึ่งหลายคนก็ ให้ดีเทลนะครับว่า อเมริกาเนี่ยอาจจะทำสงครามในช่วงมีนาเมษาก็ได้นะครับซึ่ง ไม่รู้จะทำไหวหรือเปล่านะครับส่วนตัวนะเพราะว่าถ้าเกิดทำเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือ เศรษฐกิจมันน่าจะไม่รอดนะครับมันตกต่ำแบบสุดขีดอยู่แล้ว นะครับถ้าเกิดทำขึ้นมาอเมริกาคงสะบักสะบอมอีกแน่นอนนะครับแต่เชื่อว่าทำแหละนะครับดังนั้น ชาวคริปโตก็เป็นห่วงนะครับว่าอเมริกาทำเนี่ย มันอาจจะทำให้ราคาของคริปโตไปต่อไม่ได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าราคายังไงก็ไปต่อได้อยู่แล้วนะครับมันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆอาจจะมีการลดลงหรือว่ามีการดึงลากราคาตลาดนะครับให้ร่วงลงแต่ตอนนี้คริปโตเขาก็รับรู้แล้วว่าสภาวะตลาดเนี่ย มันจะมีการกดไม่ยอมให้ไปเนี่ยแต่เขาก็จะพยายามไปตลอดนะครับตอนนี้เหลือเมื่อไหร่นะครับที่เขื่อนจะแตกพอเขื่อนจะแตกนะครับราคาทองคำคริปโตก็จะพุ่งอย่างแรงเลย นะครับเราก็ดอลลาร์จะ collapse ก่อนที่จะเข้าสู่ใน ดิจิตอลดอลลาร์นะครับในเฟสต่อไปฉะนั้น ในช่วงนี้นะครับเราก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่า เรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจจะเป็นยังไงบ้าง นะครับเดือนพฤษภาถือว่าเป็นสุดท้ายแล้วนะครับของการ ขึ้น อัตราดอกเบี้ย ถ้า เดือนพฤษภาก็ 0.25 ก็คริปโตก็จะวิ่งเลยนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือต้องไปวัดใจกันตอน อเมริกาจะต้องชำระหนี้นะครับซึ่ง คนก็ บอกว่าเดือนมิถุนาเนี่ยแหละ นะครับซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้คริปโตโดนดีดขึ้นไปอีก นะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วคริปโตตอนนี้ กำลังเปลี่ยนหน้าผู้เล่นจากประเทศอเมริกาเป็นประเทศจีนแล้ว แล้วก็จะมีรัสเซียแล้วก็ตะวันออกกลางอีกนะครับ อย่างแน่นอน อเมริกาจะไม่ได้เป็นผู้ควบคุมวัฏจักรคริปโตอีกต่อไปนะครับ เพราะคริปโต จะเป็น decentralized มากขึ้นนะครับ ทุกประเทศจะแย่งชิงความเป็น Metaverse เป็นเว็บ 3 เป็น DeFi จากเทคโนโลยีของคริปโตทั้งนั้น ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Bitcoin นะครับ เราก็มีกลุ่ม LUNA เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitcoin หรือ Cryptocurrency จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน Gate.io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate.io กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำ กระดาน Gate.io ถือว่าเยอะที่สุด มี volume ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดาน ชั้นนำ ฉะนั้น Gate.io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้น วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate.io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้ว มัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางที ราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate.io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลด อะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate.io